สวัสดีค่ะ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงนั่นเองนะคะ ตามเวลาประเทศไทย สำหรับคลิปอัปเดตพลังงานคุณและเขากับความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นเอ่อไม่ใช่ Pick a card นะ เป็น Collective ที่เป็น random พลังงานนะคะ ตามหัวข้อเลยก็คือความรักที่ไม่ชัดเจนของคุณกับเขา ส่วนราศีอะไรดูได้บ้าง ดูได้หมดเลย ใครดูคลิปนี้ได้บ้าง ดูได้หมดเลยค่ะ จะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็แล้วแต่ แต่ถ้าตรงกับสถานการณ์ชีวิตคุณนะคะ เอาไปปรับใช้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ตรงกันปุ๊บแล้วผลลัพธ์จะได้เนาะ ดังนั้นเลยถ้าอยากได้คำตอบที่มันชัดเจนกว่านี้นะคะ ใต้คลิป มีรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะ ดูดวงส่วนตัวได้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าวันนี้พลังงานของคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ว้าว <laughs> เออ Page of Swords อืม เซ็กซี่มาเลย วันนี้เราใช้ไพ่สิบแปดบวกที่เราไม่ได้ใช้มาพักหนึ่งใหญ่ๆแล้ว เพราะลืม มีหลายสำรับมากจนลืม <laughs> ว่าจะใช้อะไรดี อ่ะ King of Wands Reverse กลับหัว อืม แล้วก็ Eight of Swords Upright ปกติ แปดไม้เท้า ไม่ใช่ไม่แปดไม้เท้าสอดนั่นคือดาบเนาะ ดาบ Three of Wands Upright ปกติ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย King of Cups กลับหัวกลับหางมาเลย อารมณ์ไม่ค่อยปกตินะคะ ช่วงนี้คนคนนั้นของคุณนะคะ คู่กรณี ดูแบบว่าดู เครียด แล้วก็ The High Priestess มาแบบปกติ upright อันนี้อะไร Five of Pentacles กลับหัวกลับหาง ดูก็รู้ว่าไม่ได้คุยกันใช่ไหม เท่าที่ดู ไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมากๆอ่า Queen of Pentacles กลับหัวกลับหางอีก โว้ อ่ะ อะไรเนี่ย The Hangman กลับหัว ซึ่งดีแล้วค่ะ เขากลับหัว The Hangman กลับหัวโอเค แต่ก็ไม่โอเคในบางบริบทเนาะต้องดูด้วยรอบๆด้วย อ่ะ The Hierophant ค่ะ อ่ะ มา อู้ อยากจะบอกเหลือเกินว่า อืม พลังงานในวันนี้นะคะ เอาเฉพาะบุคคลจริงๆเนาะ ที่ไม่ได้คุยกันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะคนคนนี้ เขาไม่ เขารู้สึกว่าการเงินเขาไม่โอเคเลยอันดับแรก ดูซิมีบุคคลอื่นๆด้วยไหม เออ จริงๆเราไม่ค่อยอยากอ่านเรื่องมีบุคคลคนอื่นนะ มัน มันยังไงดีอะ คือเราเป็นคนที่ ไม่ชอบเรื่องรักสามเศร้า เรื่องเราสามคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่ามัน มันไม่มีอยู่จริง แต่มันเป็นอะไรที่ถ้าให้ไพ่ไปพูดมันเหมือนไปปักปรำเขาว่าเขามีนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นเลย ถ้ามาดูส่วนตัวน่ะเราจะดูให้แบบนี้ แต่ถ้าแบบรวมๆเราจะไม่ค่อยอยากจะอ่านแบบนี้ เพราะว่าเราไม่อยากให้คนที่เข้ามาดูรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีคนอื่นเหรอ ทั้งๆที่เขาไม่มีนึกออกไหมคะ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะ การที่ไปบอกว่าเขาคนนั้นไปมีคนอื่นๆนะมันไม่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ดังนั้นเลยตรงนี้นะเราขอพูดว่าสิ่งที่สามที่ตามมาเป็นเรื่องงานมากกว่า เพราะมันก็ขึ้นมาเป็นเรื่องงานจริงๆ ถึงแม้จะเป็น Queen ขึ้นมาก็ตามแต่ แต่อาจจะเป็นว่าพลังงานของเขาในช่วงนี้เป็น Queen of Pentacles ก็เป็นได้ เป็น Queen ที่ทำงานหนักที่อยากจะมั่งจะมีจริงๆจังๆ แล้วตอนนี้นะคะ เขากำลังรอบางสิ่งบางอย่างให้มันหยุดลงด้วยความที่เขารู้สึกว่าการที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์แบบนี้มันจะทำให้เขาไปต่อลำบาก King of King of Cup ก็กลับหัวเลย เป็นคน เป็น เป็น เป็นช่วงระยะเวลาที่ดูแล้วตัวเขาเองเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณ เหตุผลมันไม่ได้มาจากคุณแค่ฝ่ายเดียวนะคะ อาจจะมาจากคุณด้วยในบางกรณี แต่เท่าที่ดูแล้วก็คงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นคุณที่ไปพูดจาอะไรให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเค เขาถึงเป็นแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะ หรืออาจจะไม่ใช่เลย เพราะเท่าที่ดูคือพลังงานเขาดูค่อนข้างสับสนแล้วก็ค่อนข้างกลัว เขาค่อนข้างปกป้องความรู้สึกตัวเองไว้ดีมากๆ เพราะเขาไม่อยากทำให้ตัวเขาเองผิดหวัง ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากทำให้คุณผิดหวังนะ เขายังไม่ได้คาดหวังว่าจะทำอะไรให้คุณดังนั้นเลย สิ่งที่มันเป็นไปรอบๆตัวเขาตอนนี้คือเขาไม่อยากทำให้เขาเจ็บมากกว่า ถามว่าเขาอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณไหม อืม ยังตอบไม่ได้ แต่ณจุดนี้ก็คือ หัวท้ายเลย ไพ่ใบสุดท้ายก็คือการเรียนรู้ใบแรกก็คือการสอดส่อง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน ถ้าเขายังไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขาอาจจะกำลังศึกษานิสัยของคุณ นอกเหนือจากการที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้นึกออกไหม เช่นอาจจะแชทกันไปแชทกันมา อาจจะเป็นว่าเขาไปปลอมเป็นใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาคุยกับคุณ ในลักษณะที่ว่าอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงคุณเป็นแบบไหน หรือแม้แต่กระทั่งอาจจะไม่ได้ปลอมเป็นใครหรอก ก็เป็นเขานั่นแหละ เข้ามาส่องดูคุณทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ไม่ได้คอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้กดไลค์อะไร เพราะเขาอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคือคุณเป็นคนแบบไหน อ่า เดี๋ยวนะ ขอดูเพิ่มเติม อ่า อันนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าถ้าเขาไม่มีคนอื่น คุณต่างหากที่มีคนของคุณอยู่แล้ว แล้วก็มาสานความสัมพันธ์เพิ่มเติมต่อกัน เพราะว่ายังไงยังไงไพ่มันก็ยังขึ้นมาอยู่ดีว่ามีใครคนใดคนหนึ่งติดอยู่ในสถานการณ์ที่มีบุคคลอื่นๆเพิ่มมา อาจจะเป็นครอบครัวหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นความรักที่เป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นการงานครอบครัวหรือสิ่งอื่นๆต่างๆที่มันแทรกตัวเข้ามาทำให้คนสองคนมาเจอกันยังไม่ได้ และมันทำให้เขารู้สึกกลัวด้วย และเขากำลังรอคอยให้มันจบลง ดังนั้นเลยกองนี้ เอ้ยไม่ใช่กองนี้พูดผิดเพราะมันไม่ใช่พี่ขาดเนาะ สัปดาห์นี้นะคะ พลังงานเป็นไปได้มากว่าคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็เป็นได้ เพราะอย่างที่บอกเราไม่อยากไปพูดว่าเขามีคนของเขาเลยสักทีเดียว เพราะมันจะทำให้คนที่เข้ามาดูจิตตก นึกออกไหม จิตตกกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันคือความจริง เพราะคือพลังงานรวมเนาะ ต่อให้เป็นพลังงานส่วนตัว มันก็ไม่ร้อยเป๊ะนะ เข้าใจไหม ดังนั้นเราขอพูดตรงๆเลยในฐานะคนอ่านไพ่เนาะ เอ่อ จะไม่อยากโกหกคนอื่นๆ ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่น เพราะฉะนั้นเลยพลังงานมันอยู่ที่การจูนด้วยอีกอย่างหนึ่ง อืม เดี๋ยวนะมันมีอะไรแปลกๆขึ้นมากองนี้ มันเหมือนคุณต่างหากที่ทำให้เขาเสียใจเอาจริงๆ คุณมีคนของคุณหรือเปล่าคะ หรือไม่คุณจะเลิกกับเขาเพื่อที่ไปหาคนใหม่หรือเปล่า เพราะว่าพลังงานออกมาค่อนข้างเศร้านะ ตัวเขาเองนะที่เศร้าไม่ใช่คุณ เพราะดูคุณก็ปกติของคุณดี เพราะฉะนั้นวันนี้เลยพลังงานอาจจะตรงกับกับคนหมู่น้อยมากๆเลย หมู่น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตามที่ไพ่ขึ้นมาไพ่บอกว่าให้คุณลองใช้เซนส์ตัวเองดูว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ทำให้เขาเจ็บโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณทำให้เขาเจ็บ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีคนของคุณอยู่แล้ว แต่มันมีเหตุการณ์ที่คุณไปทำให้เขารู้สึกเจ็บจนเขาไม่อยากคุยกับคุณ โอ้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะ เขามีความรู้สึกให้แล้วเขาก็เสียดายด้วยซ้ำที่มันเป็นแบบนี้ ไม่งั้นเขายังไม่ส่องคุณอยู่หรอก แต่มันมีเหตุการณ์ที่คุณทำให้เขาเจ็บโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้นตามที่ไพ่บอกลองใช้เซนส์ดู ลองกลับไปคิดดูว่า มันมีอะไรบ้างที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราทำลงไปแล้วทำให้เขาเจ็บโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันจะมีสักอย่างหนึ่งนี่แหละเชื่อเรา การที่คนคนหนึ่งเงียบไปในบางครั้งมันหมายถึงว่าเราไปทำอะไรไปกระตุ้นให้เขารู้สึกกลัวไหม ทำให้เขารู้สึกกังวลไหมเขาถึงเงียบ เพราะอยู่ๆเลยนะ คงยากเอาจริงๆ แต่เขาก็ยังติดตามชีวิตคุณอยู่ โอ้ เป็นพลังงานแปลกๆมากเลยวันนี้ ค่อนข้างดูแล้วแบบหนักๆ อ่ะเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มสามใบดีกว่า แต่ที่แน่ๆนะ ตอนนี้คือเงินทองเขาดูไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ดูแบบว่ามีปัญหาการงงการเงินอยู่ อู้ The Empress ไพ่ดีนะ แต่ว่าไม่แน่ใจ <laughs> อย่างที่บอกเนาะ ไม่แน่ใจว่าคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บหรือเปล่า อืม ใช่เลย สอดคำพูด น่าจะมีคำพูดที่คุณไปพูดให้เขารู้สึกเจ็บมากๆ เพราะฉะนั้นลองกลับไปคิดดูเนาะ อ่า ค่ะ ว้าว Four Pentacles แล้วเป็นเรื่องการเงินด้วย เป็นเรื่องสถานะทางสังคม อาจจะไม่ใช่การเงินแค่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเคยไปพูดว่า ไม่ชอบผู้ชายขี้งก แล้วคนคนนี้อาจจะคิดเยอะว่าคุณว่าเขา อันนี้แค่สมมุตินะ คุณ คุณอาจจะบอกว่าไม่ชอบผู้ชาย ไม่ชอบผู้หญิงขี้เหนียว ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะคิดเยอะไปว่าคุณไปว่าเขา เพราะดูพลังงานของเขาดูเป็นคนเซนซิทีฟ ดูเป็นคนคิดเยอะ ดูเป็นคนขี้กลัว ดังนั้นเลย อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ อะไรก็ตามแต่ที่คุณพูดออกไปแล้วคุณไม่ทันได้คิดว่าเขาจะเก็บไปคิด เพราะคนคนนี้ดูเหมือนเก็บพลังบวกเข้าทุกอย่างเข้าตัวเองหมดเลยบวกหมดเลย แต่ว่าบวกแต่เรื่องลบๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเนาะลองคิดดูว่าอะไรที่เราไปพูด ให้เขารู้สึกไม่ดีแล้วไปแก้ไขจากจุดตรงนั้น เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้อยากไปจากชีวิตคุณนะ เขายังติดตามสอดส่องชีวิตของคุณอยู่เลย เขาอยากเรียนรู้ว่าคุณจริงๆ คุณเป็นคนประเภทไหนด้วยซ้ำถึงไปทำให้เขาเจ็บ ดังนั้นนะคะ หัวข้อในวันนี้จะเป็นประมาณว่าคุณทำให้เขาเจ็บโดยที่คุณไม่รู้ตัวตาดา ดีไหม โอ้ย มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Affirmator ดีกว่าว่าไพ่จะบอกอะไรเราบ้างเนาะ เราอ่ะเป็นบ่อย ไอไอประเภทแบบทำให้คนเจ็บโดยที่เราไม่รู้ตัวน่ะ เราเชื่อว่าเป็นกันทุกคนนั่นแหละ โดยเฉพาะคนที่พูดอะไรตรงๆ ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ คนพูดตรงกับคนพูดไม่คิดไม่เหมือนกัน คนพูดไม่คิดก็จะอีกแบบนึง คนพูดตรงก็อีกแบบนึง เราจะรู้ตัวตลอดว่าเวลาเราพูดอะไรไป คนเจ็บแน่ๆ เรารู้ แต่เราก็พูดเพราะเราคิดแล้ว เพราะเราไม่อยากโกหก แต่สำหรับของคุณนี่ออกแนวพูดไม่คิดมากกว่าพูดตรง ดังนั้นเลย ตอนนี้ต้องถึงเวลากลับไปคิดแล้วว่าเราไปพูดอะไรให้เขารู้สึกเจ็บ เขาถึงหายไป อย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกเนาะพูดตรงกับพูดไม่คิดไม่เหมือนกันนะ คนซื่อสัตย์กับความคิดตัวเองอ่ะ คือคนพูดตรง แต่คนพูดตรงก็คือคนไม่ได้คิด เอ้ย ไม่ใช่พูดตรงไม่ได้คิดพูดผิด โอ้ยสับสน คนพูดไม่คิดก็คือพูดไม่คิดนั่นแหละอะโอ้ย พอพอเดี๋ยวจะงงไปกว่านี้ เอาเป็นว่าคุณเข้าใจแล้วล่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเข้าใจกันแล้ว อ่ะ มา มีอะไรอยากจะบอกบ้าง นั่น ทำให้เขากลัวเลยทีนี้ เอา เพราะฉะนั้นเลยตอนนี้ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เพราะคุณนั่นแหละ เอาโทษตัวเองเลยอันดับแรก ไม่ต้องไปโทษเขาหรอก เขาอาจจะทำอะไรที่คุณไม่ชอบมานั่นแหละ แต่อย่าลืมว่าคุณไม่สามารถควบคุมความประพฤติของใครได้เนาะ แม้กระทั่งตัวเอง ดังนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำออกมาแล้วคุณไม่ชอบใจ แล้วคุณก็ไปพูดไม่ดี ทำให้เขาคิดว่าเออ ไม่อยากมี relationship กับเธอแล้วเพราะเธอปากอย่างเงี้ย นึกออกไหมเอ่ย นะ อาจจะเป็นไปได้เพราะเขากลัวที่จะมี relationship กับคุณแล้วตอนเนี้ย อืม อ่ะ เขารู้สึกกับคุณมากกว่าที่เขาแสดงให้คุณเห็นนะคะ เอาจริงๆนะคะ ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองแล้วเนาะว่าเราไปพูดอะไรให้เขารู้สึกหรือเปล่าเขาถึงเป็นแบบนี้ อืม ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเจอใครเลย ดังนั้นนะ ถ้าไม่คุยกันอย่าเพิ่งไปล่ำลี้ล่ำไรกับเขานะ ปล่อยเขาอยู่คนเดียวของเขาไปก่อนนะคะ นะเขาไม่ได้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาละ ว้าว กลายเป็นว่าคำพูดนี่แหละ เราคิดว่าคำพูดหลักๆที่คุณไปพูดเลย มีส่วนมาก โอ้โหอะแต่เขาก็ชื่นชมนะที่คุณพูดออกมาตรงๆ อืม อาจจะเป็นคนตรงด้วย แล้วก็เป็นคนไม่คิดด้วย ไม่ใช่ในคนเดียวกันนะ หลายๆคนปนกัน อู้ อู้ แล้วก็แฟนเก่าเขาต้องการเขาคืน อ่า อันนี้จะเป็นไปได้ไหมที่คุณไป เออ ไปซะ ถ้ารักกันมากก็ไป อันนี้ถ้าเป็นเรานะ ถ้าเป็นเราจะพูดอย่างนี้ก็คิดแล้วล่ะ ถ้ารักกันก็ไปสิ ก็ไม่ต้องอยู่มันเสียเวลา อืม ตอนนี้เขาสับสนมากเลยนะคะ จ้า เข้าใจอยู่ ทั้งเก่าและใหม่เนาะ อ่ะ ปัญหาอยู่ที่เขานี่แหละ ไม่ใช่ที่คุณหรอก ต่อให้คุณพูดไม่ดีกับเขา มันก็จากเขาก่อนนี่แหละ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำแล้วคุณไม่โอเค คุณถึงพูดแบบนั้นออกไปเนาะ อู้เขายัง move on จากอดีตไม่ได้เลย แล้วแถมแฟนเก่าก็ยังร่ำรี้ร่ำไรจะเอาเขาคืนอีก ว้าว อะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ ใบนี้ออกมาสองรอบเลยแปลกมาก มันมีใบที่ทำซ้ำกันมาสองใบ แล้วก็เป็นใบนี้ที่ออกมาซ้ำในวันนี้ อ่ะ เป็นการยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่มีใครจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราไม่อยากจะพูดถึงว่ามีบุคคลที่สามคือไม่มีจริงๆ แต่มันมีเข้ามาในภาพเพราะอะไร เพราะว่าแฟนเก่าต้องการเขาคืน ดังนั้นไพ่ไม่ได้หลอกเราตั้งแต่ต้น ดังนั้นที่เราดูมาโดยตลอดไพ่ไม่ได้โกหกเราเลยว่ามันเหมือนมีพลังงานบุคคลที่สามโผล่เข้ามา มันมีจริงๆ แต่มันมีอยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นแฟนเก่าที่เขาไม่ได้อยากคืนดีด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าเขาจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าไม่นะคะ เพราะตอนนี้เขาไม่ได้อยากเจอใครเลย แม้แต่กระทั่งกับคุณ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆเนาะว่า ตอนนี้เขาไม่ได้อยากเจอใครเลยแม้กระทั่งกับคุณเอง เพราะเขารู้สึกว่าครั้งหนึ่งหรือสองสามครั้งที่เขาเคยอยู่ใน relationship ที่เขามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง มันทำให้เขารู้สึกกลัวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น อย่างที่เราบอกคุณไปทำให้เขาเจ็บโดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คุณกระทำลงไปในโลกโซเชียลมีเดีย เช่น คุณอาจจะเรียกร้องความสนใจโดยการไปโพสต์รูปแล้วให้มือมีมือผู้หญิงหรือมีมือผู้ชายโผล่เข้ามาในเฟรมทำให้ดูเหมือนว่าคุณกำลังเดทอยู่กับผู้ชายคนนึงเดทอยู่กับผู้หญิงคนนึง เนี่ยคุณทำให้เขาเจ็บแล้ว และที่สำคัญเจ็บอย่างเดียวไม่พอ เจ็บในลักษณะที่ว่าต้องการที่จะตัดขาดคุณออกจากโลกของเขาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นประเภทที่ชอบเรียกร้องความสนใจแบบผิดๆ เช่น ถ้าคุณไม่มาเดทกับฉัน คุณไม่ชัดเจน ฉันจะไปเดทกับคนอื่นแล้วนะ ให้เลิกทำ เราจะบอกทุกคนเลยที่ทำแบบนี้เพราะมันเป็นการกระทำที่โง่มาก ถ้าคุณอยากดูมีคุณค่ากว่านี้อยากให้เขาชัดเจน เลิกเรียกร้องความสนใจแบบนี้ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำนะ แต่ถ้าคุณเป็นประเภทคนที่เคยทำแบบนี้ให้หยุดทำอย่าทำอีก เพราะนอกจากเขาจะไม่แคร์คุณแล้วเขายังจะไปเลย เพราะเขาบอกคุณว่า เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาแล้วตอนนี้ แต่เขาก็ชื่นชมนะว่าคุณก็เออตรงดี จะพูดอะไรก็พูดมาถึงแม้มันจะจริงบ้างเท็จบ้าง แต่ก็พูดมาตรงๆนะ แล้วก็เขาก็สับสนตอนเนี้ย แล้วเขาก็โทษตัวเองเลยเหรอว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานา มันมาจากเขาไม่ได้มาจากคุณ อู้ แต่เราขอพูดตรงๆได้ไหมอะ ในฐานะที่เราก็อายุเยอะแล้วเนาะ ผ่านชีวิตมาเยอะมากๆแล้ว เชื่อว่าเป็นพี่ของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปละ เราจะบอกว่าความรักที่มันไปกันไม่ได้ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่ฝ่ายเดียวนะ มันเป็นทั้งสองฝ่าย เราต้องกลับมาดูด้วยว่าทำไมเขาถึงไม่อยากชัดเจนกับเรา เป็นเพราะเราล่ำลี้ล่ำไรไหม เราขี้บ่นไหม เราทำตัวน่ารำคาญหรือเปล่า เรานู่นไหม เรานี่ไหม อันนี้เขาคิดนะว่าเขาทำไมคุณถึงไม่ คุณถึงเป็นแบบนี้ คุณถึงทำให้เขาเจ็บ เพราะฉะนั้นเองเขาคิดถึงตัวเขาละ คุณก็ต้องคิดถึงตัวคุณด้วยว่าข้อบกพร่องของเราอยู่ตรงไหน เป็นเพราะเราเยอะสิ่งเกินไปหรือเปล่า เป็นเพราะเราอย่างนั้นไหม อย่างนี้ไหม เราเจออยู่บ่อยๆ จะมีคนอยู่บางประเภทที่ชอบโกหกเรียกร้องความสนใจ อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าเป็นคุณนะคะ แต่เราแค่จะยกตัวอย่างให้คุณเห็นว่า ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นหรือมันไม่มีเลย บางคนชอบโกหก เช่น เอ้ย ไม่มีใครมาจีบเลยสักคน ขอย้ำไม่มีใครจีบเลยสักคน แต่จะชอบโกหกคนอื่นๆ อย่างเช่นว่า เฮ้ย มีหนุ่มส่งของขวัญมาให้ มีหนุ่มอย่างนั้น มีหนุ่มอย่างนี้ มีสาวอย่างนั้น มีสาวอย่างนี้ คุยกับคนนู้นทีกับคนนี้ที คือแบบ ขี้โม้ขี้อวดไปเรื่อยอ่ะ คือเป็นการสร้าง เรียกร้องความสนใจการหิวแสงแบบแปลกๆ ดังนั้นเลยมันไม่ใช่ทุกคนบนโลกที่ชอบคนหิวแสงนะคะ หลายคนไม่ชอบพอไปเรียกร้องความสนใจแบบนี้ปุ๊บ คนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเขายิ่งไม่ชัดเจนเพราะเขา มันไม่ใช่ว่าเขาดูไม่ออก คือเขาดูออก ดังนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขาเจ็บ ตอนนี้เขาเจ็บมาก บอกเลย เขาเจ็บมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาแล้วด้วยซ้ำ อู้ เอาจริงๆนะวันนี้ไม่ได้คาดหวังที่จะอ่านไพ่ออกมาแล้วเจออะไรแบบนี้เลย ว้าว ผิดคาด เพราะปกติมีแต่เขาทำให้เราเจ็บ แต่คราวนี้เป็นการที่ ฝ่ายเราต้องใช้คำว่าเรา เพราะเราอยู่ทีมเดียวกัน เป็นการที่ฝ่ายเราทำให้เขาเจ็บบ้าง ดังนั้น กลับไปพิจารณาตัวเองว่าอะไรที่เราทำผิดไป เราอีโก้แรงแล้วเราไปโทษเขาหรือเปล่า เพราะว่าคนอีโก้แรงบางคนก็โทษแต่คนอื่น แต่ก็ไม่โทษตัวเองว่าตัวเองก็ทำผิดขอโทษไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าคุณเคยกระทำอะไรที่มันไม่ดี แล้วทำให้เขาเจ็บแล้วคุณรู้ตัว อยากได้เขาคืน อยากได้ connection คืน ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยความจริงใจทุกอย่างจะดีขึ้น ต่อให้มองหน้ากันไม่ติดอีกเลย แล้วก็ไม่ได้กลับมาคุยกันอีกเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่แบบติดคาอยู่ในใจว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ลงไปนะ แล้วเขารู้สึกไม่โอเค จะได้ไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองอีกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าไพ่ Romance Angel เขาจะมีอะไรแนะนำเราบ้างเนาะ อู้ love yourself first ว้าว อันนี้เฉพาะกลุ่มจริงๆนะ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดไพ่ตอนรอบแรกมาเลยว่า วันนี้ พลังงานนี้ข้อความเนี้ยเฉพาะบุคคลเฉพาะกลุ่มจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปให้เนาะ Calling in your soulmate อ่ะ คุณก็อยากได้ soulmate ของคุณ แต่พอคุณเจอแล้วคุณก็ผลักไสไล่ส่งเข้าไปด้วย ด้วยการกระทำแบบแปลกๆของคุณนั่นแหละ อืม อย่าลืมนะคะว่าเราไม่เคยอ่านไพ่เอาใจใคร อ่านตามที่ไพ่ออกมา ถ้าไม่ชอบก็คือปล่อยผ่านไปเนาะ อ่ะ give your relationship a chance ก็คือให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้งหนึ่ง มาต่อมาเลยไพ่มันขึ้นว่า คุณ ต้องไปรักตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณเป็นประเภทอย่างที่เราพูดมาทั้งหมด จะรูปแบบใดก็ตามแต่เรียกร้องความสนใจหิวแสงในรูปแบบใดก็ตามแต่ นั่นคือคนที่รักตัวเองไม่เป็นละ คนที่รักตัวเองไม่เป็นทำยังไงก็ไม่มีความสุข ทำยังไงก็ไม่มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเสน่ห์นะคะ เลิกเรียกร้องความสนใจ หรือถ้าคุณไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา นี่อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่สลับกันแล้วเขาเรียกร้องความสนใจจากคุณจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มีเสน่ห์ แต่ณตรงนี้เราอ่านพลังงานเขาแยกต่างหากจากคุณ ดังนั้นสิ่งที่เราจะบอกก็คือคุณนั่นแหละที่ต้องไปรักตัวเองเพิ่มมากขึ้น อืม แล้วถ้าคุณสงสัยว่าคนคนนี้เป็น soulmate ของคุณหรือเปล่าค่ะ ใช่ เป็น soul connection รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ที่คุณเรียกเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเลยอย่างที่บอกนะคะ เหตุการณ์อาจจะตรงกันสถานการณ์ตรงกันแต่ไม่ได้หมายความว่า ผลลัพธ์จะเหมือนกันดังนั้น ถ้าคุณสงสัยว่าเขาจะใช่ soulmate จริงๆไหม ด้านล่างใต้คลิปมีรายละเอียดนะคะ กดแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวได้เนาะ อย่าลืมให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเอง โดยการที่ไปขอโทษเขาอะไรก็ตามแต่ที่เราทำลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค ขอโทษเขาค่ะ อะไรก็ตามแต่เลย เช่นเราไปปลักปลำเขาต่างๆนู่นนี่นั่น ขอโทษให้เป็น แล้วทุกอย่างจะโอเค เพราะเราอยากจะบอกเหลือเกินว่าบนโลกนี้ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตอยู่กับคนโกหก เราไม่ได้หมายความว่าคุณโกหกนะ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่เป็นพวกเรียกร้องความสนใจพวกนี้ก็ขี้โกหกอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ ดังนั้น การโกหกเล็กโกหกน้อยไม่ว่าจะทำให้ใครบาดเจ็บหรือไม่ก็ตามมันก็คือสิ่งไม่ดีอย่าทำนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้พลังงานหนักมากแล้ว เดี๋ยวมันจะหนักเกินไป ดังนั้นเลยขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วด้วยความที่ความคิดแบบเด็กๆของเราก็เลิกทำมัน เติบโตเป็นผู้ใหญ่รักตัวเองเยอะๆเนาะแล้วก็ ทำอะไรด้วยเหตุและผลนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป บ๊ายบายค่ะ